สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ กลับมากับการส่งมอบรถยนต์นะครับ วันนี้ผมมีส่งรถที่โชว์รูมนะครับ ก็ด้านหน้าเราตัวนี้เป็นตัว Ford Everest Sport นะครับ อีกหนึ่งคันที่ตกแต่งเสร็จแล้วพร้อมส่งมอบนะครับ วันนี้ลูกค้ามารับรถที่โชว์รูมนะครับ Ford ปทุม ก็เริ่มกันเลยนะครับ จากด้านหน้านะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Everest Sport กระจังด้านหน้านะครับ เราก็ได้เปลี่ยนใหม่ ก็ลูกค้าให้เราใส่เป็นตัวของ Ford อ่าโลโก้ของ Ford Mustang ครับโลโก้ม้านะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีไฟ แอล อี ดี สามจุดด้วย ตรงนี้นะครับ ตรงโลโก้นะครับผม กันชนด้านล่างเป็น victor ตรงนี้เราตัดตรงชายนะครับ เป็นดำเงา แล้วก็ดำด้านตรงนี้ครับ นี่ครับ แบ่งเล่นสเต็ปกัน ชุดครอบทั้งหมดเป็นดำเงานะครับ คิ้วล้อ สาม นิ้วของ victor เป็นดำด้านนะครับ ตรงนี้ ล้อแม็กยังใช้ของยังใช้ล้อเดิมอยู่นะครับ เป็นของขอบ ยี่สิบ อยู่แล้ว ตัวโคมของตัวสปอร์ตเนี่ยจะไม่เหมือนของตัวอ่า Titanium Plus นะครับที่เป็นโคมดำทั้งหมด แต่เป็น bi-LED เหมือนกัน ตัวนี้ใส่ชุด victor นะครับ ตรงนี้มาจากโรงงานอยู่แล้ว เป็นสีดำดำเงาตรงนี้นะครับ มาจากโรงงานอยู่แล้ว เราก็เพิ่มเติมคือเราใส่ครอบมือจับไปแล้วก็กันรอยมือจับเป็นสีดำเงาให้มันรับกันนะครับ คิ้วกันสาดฟิล์มเซรามิก ราวหลังคาข้างบนนี้เป็นดำเงาอยู่แล้วครับ มาจากโรงงาน ก็ wrap หลังคาครึ่งคันเป็นดำด้านนะครับ ก็ใส่เสาฉลาม ครอบไฟท้ายนะครับนี่ เป็นดำเงาทั้งหมด กันรอย ตรงเนี้ยอ่ากันรอยตรงเนี้ยครับมาถึงตรงเนี้ยเป็นสีเดียวกันกับตัวคาดหลังเป็นดำเงาเหมือนกันครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้มาเป็นดำเงาเหมือนกัน แล้วก็ชายด้านล่างเป็นดำด้าน แล้วก็ชายตรงนี้ เราตัดเป็นดำเงาเห็นไหมครับ สังเกตไหมครับของ victor ลองดู อันนี้ Ford Everest ไทยอ่าตัวสปอร์ตนะครับ นี่ครับ ฝาครอบฝาถังเป็นดำเงา ชุดแต่งทั้งหมดเราแถมให้ฟรีนะครับ คันนี้โปรโมชั่นนะครับ ราคาพิเศษนะครับ หนึ่งสามเก้าเก้า นะครับ ราคา หนึ่งสี่หกเก้า ส่วนลด เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เหลือ หนึ่งสามเก้าเก้า นะครับ ตกแต่งพิเศษให้นะครับ ชุดแต่งแถมให้ฟรีตามนี้เลยนะครับ ชุดแต่งทั้งหมดครับ แถมให้ฟรีตามนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ พรมภายใน นี่เราตัดพรมภายในเข้ารูปให้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ พรมภายในเข้ารูป ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวสปอร์ต นี่ครับเหมือนตัวท็อป นี่ของเดิมที่เราคืนให้นะครับ แล้วก็ตัวพรมภายในเห็นไหมครับ ครบชุดนะครับ ตรงนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่น ผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ มีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัดนะครับ ก็สนใจโทรสอบถามมาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ คันนี้ราคาพิเศษนะครับ หนึ่งสี่หกเก้า ส่วนลด เจ็ดหมื่น บาทนะครับ พร้อมฟรีชุดแต่งตามที่รีวิวนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกอย่างฟรีให้หมดแล้วครับ ลูกค้าจ่ายเงินดาวน์อย่างเดียวครับ ทุกอย่างฟรีให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะมีส่งมอบลูกค้าตอนช่วง เก้าโมงนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่า ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ล่าช้าประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับผม ตรงนี้ โอเคนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ